ตรงหมู่บ้านชุบผมได้นะ
Watch out!
ชุบผมก่อนชุบผมก่อนชุบเลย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  ชุบเลยเอ้าเอ้าทำไมไม่ชุบตรงนี้
Help!
โอ้พลาด
เหลือผมคนเดียวจะรอดไหมนี่
มันอยู่ไหน
โอ้ยมันอยู่หมู่บ้านครูเมื่อกี้ชุบได้เมื่อกี้อะชุบได้เนี่ยมันอยู่ในหมู่บ้านข้างหน้า พลาดเลย เมื่อกี้ถ้าปาระเบิดควันแล้วชุบอะชุบได้ คุโยไม่น่าพอคุโยอุ้มขึ้นมันเห็นชัดไงมันก็เลยยิงได้เลย ตูมันอยู่ตรงภูเขาข้างหน้าภูเขาข้างหน้าเออนั่นแหละ ระวัง ตูต้องเข้าวงก่อนปะเนี่ย อุโมงค์ได้ไหมอุโมงค์เออลัด ลัดเข้าอุโมงค์แล้วเดินไปได้ไหม
มีไหม
ไม่รู้เหมือนกันอะ ไม่มี ทำยังไงก็ได้เข้าวงก่อนไปเอารถก็ได้รถเครื่องบินอะเอาให้มาให้หมดอะสักคันหนึ่งอะใกล้ๆซ้ายซ้ายมือก็มีอีกคัน แต่ระวังเด้อมันอยู่บนเขานี่แหละ <laughs> อย่างฮา สวยสวยวิ่งเข้าเอารถเอารถไปเอารถไปไปที่สูงก่อน รถไปติด top สิบแล้วเฮ้ยเครื่องบินเครื่องบินเครื่องบินเออเครื่องบินไหมเครื่องบินไหม เออเครื่องบินดีกว่าเผื่อเผื่อเผื่อบินขึ้นไปเกาะตรงสูง บินเป็นไหมเอ้ยไปเลย นั่นแหละ บินไม่โดนหรอก
เอาเอาเอา
เฮ้ยระวังตีลังกา สูงเกินกลับลงมาหน่อย ปรับลงมาหน่อย เออนั่นแหละ เอาเอาปรับปรับหน้าจอดี
จะอยู่ไหมเนี่ย
ๆถูเข้าวงเข้าวงถูเข้าวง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 บินเข้าวงบินเข้าวง บินอ้อมเข้าวงอ้อมเข้าวง อ้อมเข้าวงเออกดหัวลงมาหน่อยกดหัวลงมาหน่อยอย่าเชิดสูงนั่นแหละ แต่มีตัวบินลงมาจากเขาด้วยอะ อย่าอย่าเชิดขึ้นบนสูงเดี๋ยวมันตกเดี๋ยวมันตาย ซ้ายซ้ายซ้ายนี่มันมันโดดมันโดดลงมาแล้วนะอยู่ข้างบนหัว ลงไปหามันเลย นะข้างล่างนะหนึ่งเฮ้ยมันโดดลงไม่ได้วะเออเนี่ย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 มันอยู่ตรงนั้นอะ นะมันอยู่ตรงหอคอยอะ เฮ้ยโอ้ดักตรงนี้ได้ไหมเออได้ work นะจอดเลยจอดเลยฮึบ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 ทิ้งหัวลง
เขากระโดดไม่ได้
ให้มันติดขอให้มันติดขอให้มันติด อุ้ย ออกนอกวงว่ะพี่
เอา
เรียบร้อย
มาตก